สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวกับคุณประวัตินิธิเตชะโยสิกุลครับผู้สื่อข่าวภาคสนามครับกับสำนักข่าวพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญในรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับมื้อนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชมครับเบิงคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญครับโดยท่านนำใจมีพระครูปริยัติวีราพรครับเจ้าคณะอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมกับญาติโยมคณะได้นำเอ่อครับสิ่งของน้ำดื่มมามอบให้กับ ศูนย์พักพิงหรือว่าศูนย์อพยพศูนย์พักพิงชั่วคราวจากเหตุการณ์บ่สงบตามชายแดน ครับไทยกัมพูชาครับณศูนย์พักพิงวัดเวียงเกษมครับอำเภอ เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีและวัดหนองเง่าอำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีและวัดคำสำล้าน อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีโดยครับทางราชการได้นำครับย้ายอพยพประชาชนครับได้มาสถานที่ปลอดภัยห่างไกลจากชายแดนครับนี่ครับก็เป็นน้ำใจของคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญและประชาชนได้ร่วมกันบริจาคนี่ครับเป็นน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ครับยังมีอีกครับพระอาจารย์วิเชียรนิโสโกนี่ครับวัด ผู้ดานตู้หรือสำนักเรียนวัดโรงเรียนภาวดีติธรรมผู้ดานตู้อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนี่ก็ได้มอบให้เออน้ำดื่มให้ศิษยานุศิษย์นี่ได้มามอบให้ศูนย์ พักพิง ต่างๆและให้ทหารนี่ครับในแนวชายแดนนี่ครับในครั้งนี้นี่ครับก็เป็นน้ำใจจากคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญครับประชาชนเฮาก็สามารถที่จะเป็นนำมีน้ำใจก็สามารถที่จะสร้างกำลังใจได้ครับ โดยการมอบน้ำดื่มให้ก็ได้ครับนี่จากเอ่อครับมีโอกาสครับท่านผู้ชมครับนี่กับกับคนไทยไม่ทิ้งกันนี่ครับของจังหวัดอำนาจเจริญครับท่านผู้ชมครับ